น้องไหมเจ้าทำอะไร
โค่หมากพริก
โค่หมากพริก
ตำแจ่วหมากแข้ง
โค่หมากพริกอยู่
บ่าวเอื้อชมเพิ่นว่า
คนกินหมดด้วยว่ามาเรียกผู้มันเหลื่อมนี่
หุ้ย บ่าว
ฮะ
เอื้อ
กินบ่ได้จนมันเบิด
เพิ่นเฮ็ดผมทรงนี้นะ หากเคยมื้อนี้
เพิ่นเลย
ของค่อย
ไอ้สีสิเฮ็ดกินหยังไอ้สี
ค่อยสิตำบักโค
เฮ้ย บักโค ถ้ากันพักผ่อนก็สิออกละเทื่อด้วยสาดด้วย ถ้าออก
เอาเจ้าบ่ทันกินน้ำเดียวติ
กินรถทับกินแล้ว
เบา
สิออกมายาเต่าก่อน
อุตส่าห์เฮ็ดหลายอย่างก็เกี่ยว
ถ้าออกพร้อมกันสิออกไปน้ำเดียวหั่นแล้ว
เจ้าบ่แดดเหรอ
บ่นะ เฮ็ดน้ำเดียวกันเฮ็ดกันไป กินข้าวแล้วจังออก
จะเป็นคนซอยดอก
ทุกคนมีหน้าคนมัดไว้ มัน
เออ มันงามแบบนี้แหละ มันงาม เออ
บ่ อุ้ย
หัวไปติดจัก
อีซื่อๆ แล้ว
เออ เจ้าคือสิใส่
คือสิใส่หลายแท้ผักบัวน่ะ
10 โตนึงนะ แมงแคงนั่น
เราจำ
เวอร์
หลายเทื่อ เอ้ย จำหลายๆ เทื่อแล้วว่า
แมงแคง 10 โต
แมงแคง 10 โต ผักบัวเป็นร้อย
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปนานหนึ่ง นานหนึ่ง
เบิ่ง ก็สิน่าไปเบิ่งเด้อ หนึ่ง
ใส่เบิดนั่นแหละ ใส่ผักบัวแล้วล่ะ
สิตำใส่แมงแคงนำบ่ เออ ใส่แบบจักจั่นบ่
บ่ ใส่แต่แมงแคง
ใส่แต่แมงแคง
เก้า
10 เก็บผักกระโดดบ่ได้เก็บมาบ่
สอง สาม 14
มันแดงนั่น
ห้า
ผักกระโดดข้าว
16
ข้าวอยู่ป่าไปแล้ว
ได้หลายไปเลยเนาะ
8 19
20 โต ค่อยกินแล้วเจ้า
ค่อยกินแล้วเจ้า
สอง
โอ้ย
โอ้ย ลงมา
พอแล้วเนาะ
สาม
เออ เอาหัวผักบัวไปโค่อีก
ตั้ง 25 โต โห เอ้ย สี่
ตัวหนึ่งข่อยกิน 26
เอามาถ้วยนะ
ก็ได้
ใส่โคกโลด เฮ้ย แซ่บแซ่บ
โคกตัวเลย
โคกหน่อยนะ นั่น
โคกว่าล่ะ
เอามาใส่
คั่วเอาโลด เจ้ากินผักบัว
เสร็จแล้วเขาเอาไปขายกันถุงละ 10 บาท 10 บาท ผักก็มีละของเจ้า
ตกลงมันแจ่วไม่แกงหรือแจ่วหัวหอม
แจ่วผักบัว ค่อยว่า
แจ่วผักบัว
สมมุติว่าตำแจ่วขายเนาะ แบบบักแตงบักถั่วก็มีแบบว่าเป็นผักแกมอะนะ ขายคือในตลาด
เฮ็ดขายน้ำพริกเนาะ
เออ เฮ็ดขายน้ำพริก
ขายเหรอ
ได้ ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ็ดแจ่วบองไป ไผเฮ็ดเป็น มันมีสูตรของมันอยู่เลย
แจ่วบองก็เอาแม่เสี่ยวเท่านั้นแหละ เป็นพรีเซนเตอร์ ถ่ายรูปติด
หัวสิไคร้ หัวข่า
หยิบอีกแล้วตัวหนึ่ง
ตำยังเกาะ
แจ่วบองสาวสิ้นการ
ลาบปลาแดกแล้วก็ซอยหัวสิไคร้ยังใส่หมาก มัก
อันนั้นแจ่วปลาร้า
อันนั้นเด้ มาก็คือน้ำมันไฟลงไป
แล้วกินอะไรอยู่ได้หาบ่อยากซีด มันมีแต่ซีดซีดแล้วบ่อยากค่ะ อยากกินแมลงค่ะ
คลิปกระไทยรัวๆ เลยพี่น้อง
เอารัวๆ
จบคลิปนั่นแล้วก็มาต่อคลิปนี้
เงินก็บ่ขึ้น ถ่ายอย่างเดียวบ่
เงินเราไม่เต็มนะ
เงินยังบ่ได้เต็ม
ไม่มีคำว่าพอ ไม่พอค่ะ มันไม่พอ
ไม่พอจะใช้
ลาบดิบบ่ขั่วบ่
อันไหน
ลาบดิบบ่ขั่วบ่ ไผกินดิบ
เอาไว้กินมื้อแลง มึงเอาไว้กินมื้อแลง
ตู้จ้ะ
บ่กินดอกดิบ หันงัวยังเป็นอันนั้นอยู่ เป็นตาย้าน
กินแต่นี่นะกับตำบักถั่วนี่นะ
มันบ่ขั่วแล้วครับ ตู้ยัดบูท
มันเป็นบอกว่า
ตักก็บ่เอาเฮ้ย นี่ได้แต่ข้าวตักก็ยังบ่เอา
ตลาดน้อยมาขายเครื่อง ชวนลงไปซื้อ สามอย่าง 50 แล้วว่ะ ต่ออย่างเดียว เอาอีหยังนะ ติดใจขนมนั่นอีเนี่ยเนาะนะ ตุยๆ เพิ่นเอาอันนั้น เอาแคนตาลูป
กินเมื่อไหร่ ถ้าตามได้
โอ้ ฝากตามได้นางวะ
ซื้ออีหยัง
โอ้ย กับมันเป็นหมดมาน่ะ
เอาถ่ายกับบอกกัน เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ตำหลายหลาย
มันบ่แม่นตำแมงแคง เขาว่าตำหัวผักบัว
แจ่วแมงแคง
ฝากให้เอฟซีคุยนำเด้อ ตำหลายหลาย
ฝากเอฟซีคุยนำเด้อ
หมายว่าตำหลายหลายนี่สิให้เอฟซีคุยนำมื้อนี้เนาะ คำโล่งๆ โลด
เอาปั้นข้าวส่ำหน่วยไข่นะคุยโลด
ปั้นข้าวส่ำหน่วยไข่ สิยัดเข้าไว้อยู่บ่ ปั้นบักใหญ่นะ
ให้เพื่อเอาไปลงหา
เพราะว่าอันนี้หัวผักนะใส่หลายจังหน่อย
อยากกินแมงแคงบ่ได้กินหัวผัก
เอากระเจียวเนาะ ใส่จะกินแต่แมงแคงไปละ
เออ แมงแคงข้อยบ่ได้มักอยู่แล้ว มันหืน
ข้อยมัก ใส่กับเอฟซีมัก
ชอบมันแหละ
จังหน่อย
นี่แหละมันบ่ได้นั่น
จังหน่อยเฮาตำแล้วเฮาสิมาปรุงพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งนำกันว่าสุกบ่สุก ตอนนี้ก็มีแค่แมงแคงเนาะ แล้วก็หัวผัก แล้วก็พริกที่เฮาตำ เพื่อว่าเอฟซีอยากไปทำตามเนาะ
นี่ เขาบ่ทำตามเจ้าดอก
เพื่อเพิ่นอยากนำดี
เด้ ได้สิตำแล้วสิถ้าเอาใส่ถุงแล้วก็อัน
โยนไปบ่
ฝากไปนำนก ฝากไปให้ค่ะ ให้นกคาบไปให้เอฟซีกิน
โอ้ น้องไม้ว่า
ฟังเอาเด้อ เอ็นน้องไม้สิฝากอันตำแจ่วแมงแคงไว้ให้เอฟซี ฝากนำนกว่าซั่น นกมันสิบินข้ามโขงได้อยู่บ่
บินได้
มันสิบ่ตกกลางโขงก่อนบ่
ติดตามก่อนครับ
เริ่มปรุงบัดนี้
เอาใส่เลยได้น้ำเป็นงวน
เอาที่หูนำบ่ เขาบ่ได้ตำนำ
เพิ่มอีกนิดนึง
นี่แม่นบ่
แล้วก็ใส่ปลาร้า เอาก่อน กว่ามันจะอันนี้
โอ้ย
กระเด็น
แซ่บแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บ เข้าไปถึงทรวง
แต่เราจะไม่มีผักหอม แล้วก็เอาต้นผักหอมใส่เลยนะน้องใหม่
โอ้ย มันสิไหม้น้องไหม
Oh my god.
เอาเรียกน้องไหม
เฮ้ย
ผักล่างไหม
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ก็หยอกซื่อๆ ว่าสิเรียกอันนี้ ซูมสิ พี่ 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 พี่
ไอ้ซูม ซูม ซูม
เดี๋ยวขอซีมกันนะ
เป็นตากินบ่ทุกคน แจ่วแมงแคง ข้อยว่าบ่แม่นแจ่วแมงแคง แจ่วผักบั่ว แจ่วหัวผักบั่ว
เสร็จแล้ว นิดนึงเด้อ
รอบที่สาม
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
มา
แซ่บอยู่
แซ่บมาก แซ่บมาก ป๊าด เครื่องครก
วันนี้เราจะกินแบบจุใจไปเลย เอาไอซิม
มันหวานอยู่เจ๊ตุ้ย เอา
เผ็ดเป็นตะเผ็ดเลย
แซ่บอยู่ เอาปะ เผ็ดไหม
เผ็ดอะ
เผ็ด
สมชื่อว่าแจ่ว
เป็นสด
คือจะมาหมักลายน้องไม้ยิบตามยิบเบิร์ด อุ้ย จักจั่นไม่ไข่แล้วจ้ะ
ยังบ่ทันไข่จ้ะวะ
ไปเดี๋ยวเฮาสิตำถั่วต่อ
มา
เสียดายเด้อ
คุย เอาแต่ก็เอาเกลือปั้นข้าวทางหลังมาตุ้ยเอา
เออเนาะ
โพดโพ
ตัวใหญ่ๆ ซะเลย
แจ่วนะถ้วยหนึ่ง
กระโตกใหญ่
ยังตำบักถั่วอีก
ๆ เดี๋ยวไอ้สีสิตำบักถั่ว
ข้างนี้ซดและซดหาแล้วข้างนี้ปุดปาดปุดปาดอยู่
พูดนะ
พูด เจ้าเฮ็ดอีหยัง
ไปปอกหมาก หมากเนี่ยก็รอบ่เป็น
เพิ่นปอกหมากแคนตาลูป
เมลอน เมลอน
ไม่ใช่เมลอนนะ เมลอนมันจะหมากใหญ่นะติ
แตงไทยนั่นแหละ
บ้า แตงไทยก็แนวหนึ่ง เมลอนก็หมากใหญ่ๆ คือเขียวนั่นเด้
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
นี่พี่น้อง ตำแจ่วเสร็จแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือปิ้งตับหมูเหรอ
ได้เลยน้องไม้ ยื่นมาเลย
อันนี้จะเป็นขั่วแมงจี่ แมงจักจั่นเฮาไปติด อันนี้ส้มผักเจ๊ตุ้ย แล้วก็เอื้อยสีกำลังตำ ตำถั่วเหรอ โอ้โห
ซื้อไว้เป็นว่านนะคะ เอาไปเก็บไหม
เอาธรรมดาก็ได้ เพราะแจ่วเราเผ็ดแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยจะมาเบิ่งพี่น้องว่า กับข้าวมื้อนี้เฮาพร้อมหรือยัง กินแล้วก็ลงเตา
จ้า กินแล้วก็ไปเสื้อนั่นลงเตาค่ะ
เอาพร้อมแล้วพี่น้อง ตำถั่วเอื้อยสีก็พร้อมแล้ว ไปหาลงไปกินกันบัดนี้พี่น้อง พร้อมแล้วพี่น้อง กระโตกก็ได้ใจอหลี เบิดสู่คู่สู่คนพร้อมรับประทานอาหารกัน และเราก็จะได้ออกแรงงานกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเค
เด้อ กินข้าวเด้อจ้า
ทุกคนคอยติดตามคลิปหน้าละกันนะครับ
ขั่วแมงอีเจ้าค่ะ
จ้า
เจ้าค่ะ
ติดตามทางช่องเอื้อยสีต่อไหม
ไม่จ้ะ จะออกนอก
อ๋อ เอื้อยสีไปถ่ายกินข้าวนะครับ ให้ดีโอซิมก่อนว่าน้ำพริกเราจะเป็นยังไง
อะไรแยกกันห้าง
ตากล้องบ่ต้องกินเด้อ
เอาดิความจริง
แซ่บ
เอาแบบเพื่อน
แซ่บ
เออ เอาแบบความจริงใจ
เข้ม
บอกว่าเข้มกับเข้มโลด
แซ่บ
พ่อแม่มาเด้อ
แซ่บอ้ายแซ่บ
มาเด้อ มาเด้อ
มาถอนเจ๊ตุ้ยนะ ยักน้ำได้สิได้กินนะหมู่กัน คันกินข้าวแล้วเพิ่นน่ะลุกหันลุกหนีอยู่เนาะ
เปลี่ยนชื่อใหม่เลย อีฮวน
นางฮวนบ่
น้องฮวน
นางไข่ฮวน
แซ่บอีหลีแหละ
คุยคุยคุย
ตำขาย ตำขายแหละ
ตำขายเลยเหรอ อื้อหือ
เอาไปขาย
จะว่าได้ สายน้องไม้จะว่าสิให้เอฟซี
เออ
เออ บ่
จังแม่ง
ขวดไม่ใช่ขวดยังกัน
บ่ บ่ได้เอา
เอาไว้แถวตู้แล้ว
อันใด
บูธคันบ่กิน
เอาตู้แล้วน้องไม้
มากินก่อน
กินทอด อือ อุ้ย จะแม่นยากเด้ จะแม่นสินการ คันกินข้าวยามได้แล้วเพิ่นน่ะ
นางไก่ฮวน
นางฮวนไทย
ไข่ไก่มันก็ต้องฮวนนะ
เนี่ยสามอย่างเด้
อุ้ย